อ่า
ขออีกดอก
เดี๋ยวฉายก่อนฉายฉายให้ให้
สวัสดีอ่าสวัสดีครับเอฟซี ครับนี่ครับ
ขออีกดอกครับขออีกดอก
เราจะมาชมพระเรืองแสงไป
ดอกดอกดอก
ขออีกดอก
ด้วยกันนะครับอ่า
แป๊บหนึ่งนะครับ อ้าว
อ่านี่ครับโอ้โหนี่พระเรืองแสงนะครับ
นั่นแหละ
เดี๋ยวเราชมไปพร้อมๆกัน
เข้าก่อนเข้าก่อนเข้าก่อนฉาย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 ก่อนชาร์จแบตก่อน
เข้าก่อนเข้าก่อน ช้าช้า
ชาร์จแบตก่อน แป๊บนึงชาร์จแบตก่อนเปิดเปิดเปิดชาร์จแบต
เรียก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 อ๋อเรียก
อ่าชาร์จแบตชาร์จแบต แป๊บนึงเอาสวยๆ
ชาร์จแบตชาร์จแบตชาร์จแบต
โอ้แล้วเราต้องชาร์จแบต เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นศิลปะแป๊บนึง
โอ้โห ตอนนี้เห็นวรจกรตาวรจกรแบบแบบสะท้อนแสงด้วยพี่เทพ
นี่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 
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับพี่นก
เราเข้าถึงกันแล้ว
เอาแล้วครับวันนี้ชมพระเรืองแสงไปด้วยกันครับนี่ครับ เอาแล้วครับเชิญเลยครับ
ชาร์จแบตแป๊บหนึ่งพี่ใหญ่นั่นแหละ
หีบพระสมเด็จสายวัง
เอาแล้วนะ อ่าเรียบร้อยครับขอบคุณครับ
อัดอีกทีนิดหน่อย
มาชาร์จแบตก่อนอีกที
นี่นะครับพระเรืองแสง
อือหือ
ลองส่องมาทางนี้ครับเรืองแสงไหมครับ โอ้โห
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยสวยกว่า นี่
โน่นโน่นไงโน่นไงเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมครับ
อันนี้อ่ะ
เออเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหม
ดูดิพี่ลำไย
ครับผม ก็สวยคนละแบบนะครับเห็นไหมอาจารย์อยู่ข้างหลังเนี่ย
โอ้โห เดี๋ยวหลวงปู่เขาถามว่าเล่นอะไรกัน
ชมบารมี
วันนี้ผม
ชม
มาชม
บอก
บารมี
บารมีหลวงปู่
แล้วบอกหลวงปู่ใช่มันจะบารมี
ชมบารมีปุงปู่ครับนี่ ช่างสิบหมู่ช่างโบราณทำไว้ได้ไงครับ
กำไรอันนี้กำไรยังเรืองแสงนะ
นี่แหละครับมาชมไปพร้อมๆกันพระเรืองแสงนะครับ
โอ้โหสวยมาก
อืมนี่ขึ้น
โดค่อยๆเดินเข้าไปได้ไหม
เราต้องอยู่น่าจะอยู่ห่างๆครับเพราะว่าถ้าไปใกล้แสง
น่าจะอยู่ห่างๆครับจ้าจะอยู่ที่ตรงที่ที่
นี่พี่เทพ
อืม
นี่นะครับพระเรืองแสงนะครับ
อุ้ยพี่เทพสวย
นะ
สวยสวยดูดิ เทพถ่ายทีละองค์เลยนะ
เดี๋ยวผมถ่ายเดี๋ยวเดี๋ยวผมยืมนะ เดี๋ยวผมเริ่มจากสมเด็จเรือแสงก่อนนะ สวัสดีครับ ภาพพระที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับ เป็นพระสมเด็จ เรืองแสงนะครับ มีความล่ำลือถึงปาฏิหาริย์มากมายนะครับ เรืองแสงด้วยอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นกล้องส่องกับอาจารย์บอยนะครับ ในชุดนี้นะครับ
ถ่ายเอาไว้
นี่นะครับ ในชุดนี้เลยนะครับ เราจะไปส่องดูนะครับว่า พุทธศิลป์งามยังไงนะครับ อันนี้นะครับ นี่นะครับ ชุดนี้นะครับ พระสมเด็จเรืองแสงชุดนี้นะครับ เท่าที่ทางช่องทำคลิปมานะครับ ยังไม่มีคนทำปลอมนะครับ คนสะสมสบายใจได้นะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ ความอลังการของพระที่พี่นกเก็บสะสมไว้นะครับ อันนี้นะครับ เราส่องด้วยแสงสีม่วงนะครับ จะเลือกใครแอร์อา
สีพลอยที่เป็นสีเขียวนะครับ จะเรืองแสงนะครับ
สีพลอยอ่าที่เป็นสีเขียวจะเรืองแสงอย่างที่เห็นแน่นะครับ
จะเรืองแสง
นี่นะครับก็เดินผ่านนิดนึงนะครับเพื่อ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับ
ฮัลโหลครับ
พี่นกนะครับไปค้นพบความอลังการยังไงนะครับ
ครับอ่ะคุยได้แป๊บอ่ะคุยอ่ะยังครับคุยได้แป๊บนึง
เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ
ครับผม
เราจะขึ้นกล้องพระสมเด็จเรืองแสงนะครับ
อีกเป็นชั่วโมงอะครับ
โอเค
ทำคลิปครับทำทำคลิปมาถ่ายคลิปให้ให้พี่เขาที่ชลบุรี ยังไม่ได้อ่านเลยดีกว่ายังไม่ได้อ่านเลย
นี่ครับ
ครับยังไม่ได้อ่านเลย ครับ ครับครับ ครับครับ ครับครับครับผม ครับ ครับครับครับผมครับ
เรืองแสงด้วยเป็น เป็นเจ้าแม่กวนอิมด้วยนะครับเป็น
ครับ
เอ่อกวนอูด้วย
สองแผ่นดิน
มีสองแผ่นดินก็มี
เป็นกวนอูด้วย
มีหมดครับ มีครบชุดเลยครับเนี่ย
เป็นกวนอู
ที่จะขึ้น ให้กับ เอฟ ซี ได้เห็นใน
กำลังกำลังจะวีนพอดี
คลิปต่อไปครับ
กำลังจะเหวี่ยงกำลังจะเหวี่ยง เลยเอาน้ำมาลดอย่าเหวี่ยงลูก
คู่นะครับ